สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ FC ทุกท่านจ้า มื้อนี้ก็วันที่ 18 เมษาค่ะ 2564 ค่ะ ทีนี้ก็ไปไสบ่ได้เลยค่ะ อำเภออากาศน่ะ เพราะว่าติดโควิด ทีนี้ก็อยู่ในบ้านก็บ่ได้ออกไปไส ทีนี้ที่ชุมนุมชุมชนก็บ่ได้ไปร่วมกัน อยู่บ้านไผบ้านมัน เฮือนไผเฮือนมัน หม่องใดก็บ่ได้ไป ตลาด ตลาดก็บ่ได้ไป ถ้าไปก็คือเซฟตัวเองให้ดี ใส่หน้ากาก ล้างมือ ระยะห่าง 2 เมตร ถ้าระยะห่าง 2 เมตรเนี่ยจะปลอดภัยเพิ่นว่า คนที่มีอันความเสี่ยงนี่คือคนที่เป็นภูมิแพ้ และคนที่เป็นเบาหวาน แล้วก็ความดัน ในกลุ่มเสี่ยงแบบว่าร่างกายอ่อนแอ ทีนี้เวลาหายใจใกล้กันเนี่ย มันจะเป็นฝุ่นละอองแล้ว มันจะติด ถ้าคนที่เป็นภูมิแพ้นะ ทีนี้คนที่เป็นเบาหวานนี่ก็ร่างกายก็อ่อนแอนะ กับความดันอีก เวลาเจอสถานการณ์แบบนั้นแบบนี้แหละ ความดันขึ้นดันลงนี่ก็ มันจะไวต่อการติดเชื้อ เพิ่นว่า มันจะเข้าไปอยู่ในปอด มันจะสะสมอยู่ในปอด ลงไปอยู่ในปอดเลยว่า ทำลายปอดเลย ทีนี้ก็เลยมีความเสี่ยงสูง ทีนี้ก็เลยบ่ได้ไปไสเลยค่ะ ไปทางอื่นก็บ่กล้าไปนะ ถ้าไกลคนแบบ จักมาแต่ทางไหนทางไหนแน่ จักสิมาแต่ไส ไปไสแน่นะ ไปตลาดก็คนหลาย ไปตามอันที่ชุมชนก็คนหลาย ทีนี้ก็เลยบ่ได้ไปไส หาถ่ายป่าถ่ายดงถ่ายดอนนี่ละ อยู่แถวป่า ต้นไม้ต้นตอก บ่ได้ไปร่วมกันกับคนอื่นนะ ขนาดอยู่กับอันธรรมชาตินี่ก็ เพิ่นว่าให้อยู่ตากแดด ตากแดดฆ่าเชื้อ เชื้อถ้าอยู่กับผู้ใดก็อยู่กับผู้นั้น บ่ต้องไปลามติดกับผู้อื่นนะ ต้องกักตัวเอง อย่าพยายามไปใกล้คนอื่น ในครอบครัวคือกัน ถ้าติดมาแล้วผัดติดลูกติดหลานติดครอบครัวติดสามีภรรยาไปผัดยากเลยบัดนี้ โรคติดต่อแบบทางเดินหายใจพุ้นนะ ผู้ใดก็รักษาสุขภาพของตัวเองให้ดีเด้อค่ะ แบบว่าหายใจไว้ หายใจยาวๆ ไว้พุ้นนะ ถ้าโชคดีก็ปีหน้าเฮาจะได้เจอกันนะ เพราะว่าปีนี้อยู่ในช่วงโควิด ช่วงที่ระบาด จะลามไปทุกจังหวัดเลย เพิ่นว่าถ้าบุญหลายสายยาวก็สิได้เจอกัน ถ้าผู้ใดบุญบ่หลายสายบ่ยาวก็บ่ได้เจอกันปีใหม่ ให้เฮารักษาสุขภาพไว้ ให้เฮาได้เจอกันปีใหม่นะคะ สุขภาพแข็งแรง มีชัยไปกว่าครึ่ง สุขภาพกาย สุขภาพใจ สุขภาพทั้งหน้าที่การงาน ทั้งการเงิน การทอง ทั้งการดำเนินชีวิต ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ ให้เตรียมพร้อมเสมอนะคะ เตรียมทั้งกาย เตรียมทั้งใจ เหตุการณ์มันก็เกิดขึ้นมา คนเฮาก็บ่ฮู้จักว่ามื้อใดสิตายเนาะ ทุกคนเกิดมาก็ตายทุกคน แต่จะตายช้าหรือตายเร็ว ตายแก่หรือตายเฒ่า ตายหนุ่มนี่ล่ะ ทีนี้ก็รักษาชีวิตของตัวเองไว้ยาวๆ หายใจยาวๆ ค่ะ แล้วก็คิดบวกค่ะ ทำสิ่งที่ดีมีประโยชน์ วันนี้ให้ดีที่สุดค่ะ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ก่อนที่ไม่มีวันอื่นที่จะทำ เพราะว่าถ้าเกิดติดเชื้อมาแล้วนะ โอกาสหายก็มีค่ะ แต่หากทีนี้ถ้าเป็นหลายนะ ถ้าหลายคนเป็นก็บ่มีสถานที่รองรับรักษา ก็พยายามให้ตัวเองปลอดภัยจากโควิด รักษาตัวเองและก็ครอบครัวของตัวเองให้ดีด้วยนะคะทุกคน ขอให้ทุกคน อย่าประมาทนะคะ อย่าประมาทแม้แต่นาทีเดียวค่ะ เพราะว่าเฮาบ่เห็นน่ะ มันจะมากับผู้ใด จะมาจากไส ปลอดภัยไว้ก่อน กักตัวเอง และก็ใส่แมสค่ะ ใส่หน้ากาก ถ้าไปไสมาไสก็ดี หายใจยาวๆ ไว้ค่ะ เอาไว้พบพ้อกันปีใหม่ค่ะ เพิ่นว่าถ้าแม่น ถ้าเซาไวก็โอเคค่ะ ถ้าบ่เซาไวก็ ถ้ามันยืดเยื้อไปเรื่อยๆ ค่ะ ก็รักษาตัวเองไว้ให้ดีนะคะ ให้ถึงปีใหม่ค่ะ ให้พบพ้อกันปีใหม่นะคะ ช่วงนี้ก็เฮาก็พยายามทนต่อทุกสิ่งทุกอย่าง ทนต่อสถานการณ์ต่างๆ นะคะ เพิ่นว่าถ้ากินพริก กินกระเทียม แล้วกินหอม มันจะทำบ่ให้เป็นหวัด แก้หวัด เพิ่นว่าถ้าเป็นหวัด น้ำมูกไหล ตาแดง แล้วก็เป็นท้องร่วงนี่ แน่นหน้าอก แน่นหน้าอก ตาแดง ท้องร่วง จมูกบ่มีกลิ่นนี่เพิ่นว่า ไปหาหมอเลยเพิ่นว่า เสี่ยงขนาดเลยซั่นเพิ่นว่า ต้องไปหาหมอเลย ถ้ามีอาการแบบนี้นะ จักหน่อยมันสิคือเพิ่นเว้าแหละ จักหน่อยนี่ เพิ่นพยากรณ์ไว้ตั้งแต่พุ้นนะ มีเฮือนหากบ่มีคนอยู่ มีข้าวแต่บ่มีคนกิน พุ้นนะ บัดนี้เจอกันแล้วก็สิบ่ได้คุยบ่ได้เว้ากัน อันนี้ล่ะค่ะ แม่นแล้วนี่ เห็นหน้ากันก็บ่ได้คุยบ่ได้เว้ากัน เพราะว่าใส่หน้ากาก สวมหน้ากาก ผ่านไปผ่านมาก็บ่ได้คุยกัน สุคนสุระแวงกันนะ จักไผเป็นไผนะ ผู้ใดบ้านใดเป็นแล้วก็ย้านเด้ บ้านนั้นบ้านนี้ระแวงกันเด้บัดนี้ บ่อยากไปใกล้เด้บัดนี้ บัดนี้ก็อยู่บ้านไผบ้านมัน ถิ่นไผถิ่นมันแล้วบัดนี้ ไปหากันบ่ได้เนาะ อันนี้คือพิษของโควิดค่ะ บัดนี้เศรษฐกิจบ่ดีอีก รายได้ก็บ่มีอีก บัดนี้ฝนตก หาฟ้าแล้ง ฟ้าฮ้อง ฝนแล้งอีก หลายอย่างหลายอันปนเปเข้าไป จะเกิดวิกฤตต่างๆ ไปละ ทีนี้เฮาก็มาทำใจ ทำบุญ ทำทานให้บุญกุศล ผลบุญให้กับตัวเอง แล้วก็ให้กับญาติพี่น้อง เพราะว่าจักมื้อใดเฮาบ่รู้ว่ามื้อใดเฮาจะไป เหตุการณ์มันเกิดขึ้นโดยเราไม่รู้ตัว จะมาวันไหนเราก็ไม่รู้ตัว นอนหลับตื่นขึ้นมาเห็นหน้าจั่งว่ายัง เพราะว่าความตายแขวนคอทุกบาทย่าง นอนหลับไปตื่นขึ้นมาเห็นหน้าจั่งว่ายัง บัดนี้ก็ทำบัดนี้ให้ดีที่สุดแล้วค่ะ สิเฮ็ดหยังก็ได้ สิเฮ็ดเพื่อพ่อแม่ สิเฮ็ดเพื่อครอบครัว สิเฮ็ดเพื่อญาติพี่น้องก็ให้รีบทำเลยค่ะ ทำด้วยความตั้งใจค่ะ คิดบวกค่ะ อย่าคิดลบค่ะ เพราะว่าชีวิตคนเฮาก็สั้น เพราะว่าโรคโควิดน่ะมันจะมาเผาผลาญชีวิตแต่ละคนไป โดยที่บ่รู้ตัวเลยค่ะ ฉะนั้นเฮาก็อย่าประมาทนะคะ จงทำตัวให้เข้มแข็ง จงทำใจให้แข็งแรง จงทำให้สุขภาพดี มีสุขภาพที่แข็งแรง ต้านภัยได้พุ้นละ แต่ถ้าคนที่เป็นความดัน เป็นเบาหวาน แล้วก็เป็นภูมิแพ้นี่ อันนี้ก็จะติดเร็วแน่ อันนี้ก็พยายามก็อย่าไปใกล้ในกลุ่มเสี่ยง แล้วก็อย่าใกล้ชุมนุมชน อย่าใกล้คนอื่นหลาย อยู่ส่วนตัวนะคะ อยู่ต่างหาก กักตัวเองไว้ อย่าเอาโรคเข้ามา แล้วก็อย่านำพาโรคให้คนอื่น รักษาตัวเองให้ดีด้วยนะคะทุกคน โชคดีจงเป็นของทุกคนนะคะ สาวบ้านดอนก็ปรารถนาให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง จะได้อยู่กันไปนานๆนะคะ จะได้เจอกันบ่อยๆนะคะ ทีนี้ก็ขอให้อยู่กันไปจนฮอดพู้นละปีใหม่ หายใจยาวๆเอาไว้ค่ะ ขอให้ทุกท่านจงโชคดีมีชัยตลอดไป ตลอดปีค่ะ ขอให้ทุกท่านจงแข็งแรง มีพลังกายและพลังใจ ต่อสู้กับโควิดได้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะทุกคน โชคดีจงเป็นของท่านนะคะ สวัสดีจ้า